เปิดตัวแล้ว vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ให้จอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ล่าสุดทาง vivo สาธารณรัฐเช็กได้ประกาศเปิดตัว vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี ซึ่งมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค สองพันแปดร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ พิกเซล รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Octa Core ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบสาม ให้กล้องหลัง สาม ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รองรับระบบโฟกัสอัตโนมัติ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ ห้าจุดสาม และ เอ็น เอฟ ซี มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีคือ Peak Blue และ Noble Black ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โครูนาเช็ค หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ